อืม สวัสดีครับท่านนี่คือ ช่องจ๋อมสมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้เรามา กินข้าวป่ากันนะครับกำลังต้มไก่อยู่ ดูสังเกตนะฮะ หม้อกำลังฟดเลยฮะ ร้อนมาก นี่คือบรรยากาศนะครับผม เรามานอกสถานที่กันนะฮะ วันนี้ผมก็มา มานาครับ มายายฝุ่นครับ มายายฝุ่น มายายฝุ่นกันฮะ สังเกตว่าเราจะ เอาควายมาเลี้ยงด้วย นะ ควายอยู่ตรงนู้น นะครับควายอยู่ตรงนู้นกำลังนอนน้ำอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังทำอาหาร นี่คือเมนูต้มไก่กันนะฮะ อ่า จับตา อืม โอ้โห นะไปดิโอเค ครับกำลังรอมันให้มันสุกอยู่นะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะมา เล่นกับเด็กๆนะฮะ เล่นกับเพิร์ดนะครับ
บ้านนี้มากอง
เล่นกับเพลงนะครับ เพลง ง่าย เล่นกับเพื่อนนะครับ
ไม่เอา
อ้าวเพื่อนไม่อยากเข้ากล้องเหรอ เพิร์ดโอเคนะครับ
แล้ว